สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะน้ำมีมีด สำหรับพกพาแล้วก็ควานช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ค่ะ มาชมมีดใบเล่มแรกนะคะ ทุกท่านค่ะ ด้ามรวมฝัก6นิ้วนะคะนี่ค่ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเนาะนะคะ ด้ามรวมฝัก6นิ้วเฉพาะใบนะคะ ทุกท่านใบ3นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นด้ามเข่าเก้งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นด้ามเข่าเก้งตรงหัวเขานะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยตรงนี้ก็จะเป็น เลสอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้ามเข่าเก้งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จะรัดด้วยเชือกไนล่อนเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นเชือกที่รัดเจ้าของเก่าเขารัดไว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะลายโพครึ่งใบนะคะ เสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ คล้ายๆทรงปลาหมอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะแต่ตรงนี้เขาไม่ใหญ่เนาะมันผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วเนาะมีอายุมาประมาณ 70-80 ปีแล้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ โพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ นี่ค่ะรอยกระดูกงูนะคะรอยเซาะรอยตอกใช้มือนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ กระหนกดอกไม้ก็สวยงามมากๆเลยเนี่ยค่ะ สันมีดก็หนานะคะ ทุกท่านสันมีดหนามากๆเลยนะคะ สำหรับพกพาเนาะนะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะพกพาได้นะคะ ด้ามเป็นเข่าเก้งนะคะ ทุกท่านเป็นเข่าเก้งนะคะ ไม่ใช่เข่ากวางเนาะเข่ากวางก็จะอีกแบบสีหนึ่งอันนี้เข่าเก้งนะคะ ท่านใดสนใจทักทายเนาะค่ะพกติดตัวไปไหนมาไหนเดินทางใกล้ไกลหรือว่า ขับรถนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ขับรถหรือว่า ไปนอนพักอ้างแรมหยุดไปนอนต่างที่ต่างถิ่นเนาะเรามี หลวงพ่อเดิมปกปักรักษานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านนะคะเรามาชมมีดเล่มที่2เนาะนะคะ ด้ามรวมฝัก6นิ้วนะคะ เฉพาะใบ3นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ3นิ้วกว่าๆก็จะเป็นคู่แฝดกันมาเลยนะคะ เพราะว่า ได้มาจาก เจ้าของเป็นคนเดียวกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นคุณตาที่เขาใช้งานมายาวนานแล้วนะคะ สวยงามมากๆตัวนี้ก็เป็นช้างนะคะ เป็นงาช้าง ตรงนี้ก็จะแกะสลักหน่อยนึงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นงาช้างที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ คุณตาท่านจะพกตลอดนะคะ ไปเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านท่านจะใส่กระเป๋าเนาะนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ ทุกท่านเวลาท่านไปไม่ว่าจะเดินทางไปธุระเดินทางกลางค่ำกลางคืนไปป่าไปดงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดขุดว่านนะคะ สมัยก่อนเขาจะ เป็นสมุนไพรหมอประจำบ้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะใช้มีดอันนี้ไปอธิษฐานจิตขุดว่านนะคะ ทุกท่าน ทุกว่าถ้าไปขุดว่านต้องไปขอเขานะคะ ทุกท่านไปขอ ไอ้ตามเจ้าที่เจ้าทางตามป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านแล้วก็จะไปขอเป็นสมุนไพรมารักษาคนสมัยก่อนเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นมีดครูบาอาจารย์เนาะเพราะว่า ท่านใดมีก็จะไป รักษาคนเป็นสมุนไพรสำหรับ เอามารักษาแล้วแต่ละโรคนะคะ ทุกท่านบางครั้งก็ จะเป็นเอามาต้มเอามาบดเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดคู่นี้นะคะ เป็นของคุณตานะคะ คุณตาท่านก็จะชอบเที่ยวเดินป่านะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านจะเดินป่าเดินเขาแล้วก็ ท่องเที่ยวไปตาม ที่ต่างๆนะคะต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่งนะคะ ทุกท่านขึ้นเขานะคะ เป็นพรานป่านะคะ อันนี้ด้ามรวมฝักก็ 11 นิ้วนะคะ เฉพาะใบ 11 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็ 7 นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันเป็นนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ รัดด้วยเชือกแล้วก็หวายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายน่องสิงเนาะเป็นลาย นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะรอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ยันตรีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ร่องเลือดก็จะเซาะรอยเซาะรอยตอกนะคะ ทุกท่านใช้มือนะคะ ช่าง คู่บุญคู่บารมีหลวงพ่อเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยสันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีด เก่ามากๆเลยนะคะ ทุกท่านมีอายุ 90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมรอยจานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ยันตรีนโมพุทธายะเนาะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยมีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นคราบไคลอย่างนี้ไม่ใช่สนิมนะคะ ทุกท่านเก่าแก่แล้วก็ผ่านการเก็บมานานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะเก็บไว้แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ทุกท่านเวลาท่าน ไปธุระอาจจะเดินทางหรือไป ขับรถไปไหนนะคะ ทุกท่านอันนี้ก็ด้ามรวมฝัก 12 นิ้วเนาะเฉพาะใบมีดก็ 7 นิ้วกว่าๆหน่อยนึงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดของคุณตากัน แบบเล่มนั้นเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดคู่แฝดมาเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ยาวกว่ากันหน่อยนึงนะคะ รัดด้วยเชือกนะคะ ทุกท่านนะคะหวายนะคะ เรามารับชมทางในเนาะแห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นโพเต็มใบเสมาใบโพนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรอยแหมก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะร่องเลือดกระดูกงูก็จะสวยงามมากๆเลยร่องเลือดรอยตอกรอยเซาะเนาะนะคะกระหนกดอกไม้นะคะสันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ โพสมัยเก่านะคะ โพยุบต้นๆเนาะนะคะ นี่ค่ะใช้สิ่วใช้สว่านรอยเซาะรอยตอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยมีดเล่มนี้ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดอยากบูชานะคะ ไม่แพงนะคะ โทรมาหาน้ำหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทักทายมาได้ค่ะ ราคาคุยกันได้นะคะ ทุกท่าน อันนี้เป็น มีดแบบทรงมีดดาบนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก 16 นิ้วเฉพาะใบ 12 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นทรงมีดดาบเนาะนะคะ เป็น นี่ค่ะ เป็นคล้ายๆแบบมีดดาบแต่ไม่ใช่มีดดาบค่ะ ก็จะเป็นมีดควานช้างนะคะ ทุกท่าน 16 นิ้ว เฉพาะใบ 12 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะแห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็จะสวยงามมากๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็รอยเจ้าของเขาอาจจะถูๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เพราะว่าร่องเลือดก็สวยงามนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ กระดูกงูก็จะลอยเซาะรอยตอกสวยงามมากๆนะคะร่องเลือดนะคะ ร่องเลือดก็จะสองร่องนะคะ ทุกท่านใช้สิ่วสวรรค์ค่อยเซาะค่อยตอกนะคะนะคะ กระโหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นมีดควานช้างค่ะ ทุกท่านเป็นมีดแนวควานช้างเนาะนะคะ นี่ค่ะ เป็นเสมาใบโพครึ่งใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ เป็นมีดทรงมีดดาบนะคะ ทุกท่านเป็นทรงมีดดาบนะคะ นะคะท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เป็นทรงมีดดาบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยมากๆเลยเล่มนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยโทรมาคุยได้นะคะ ทักทายถามนะคะ ทุกท่านคุยกันได้ค่ะ ตกลงเรื่องราคา ต่อรองกันได้นะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ